สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาชมบรรยากาศนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนค่ะ ก็ตกไม่หนักมากแต่ว่าตกนานนะคะ นี่ต้นมันสวยงามค่ะ <laughs> มันใบด่าง ก็เริ่มต้นจากเพื่อนบ้านเอามาให้ปลูกนะคะ เขาว่าสวยดี ปลูกแล้วเป็นพุ่มสวย เขาก็เลยเอามาให้ปลูก เราก็เลยปลูกเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่3แล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มปลูกมา ก็พอตัดต้นเขาแก่ก็ตัดของดั้งเดิมออกไป เสร็จแล้วก็ปลูกเอาไว้ใหม่อีกกอสองกอเงี้ยค่ะ แต่ก็อยู่ในที่ใกล้เคียงที่เดิมนะคะ ก็ทีแรกก็ปลูกตรงแถวนี้แหละค่ะ ดูสิคะ สัตว์โลกน่ารัก <laughs> สัตว์โลกน่ารัก ปีนกันขึ้นมาบนต้นมันเลยค่ะ ไม่รู้เขาขึ้นมากินอะไรอะนะคะ เพราะว่าต้นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรตรงไหน แต่ไม่รู้เขาปีนขึ้นมาทำไมกัน ไม่มีใบอะไรตรงไหนขาดอะไรไปนะคะ เขาคงไม่ใช่ว่าขึ้นมากินมันหรอกมั้ง ไม่รู้เขาขึ้นมาทำอะไร หรือว่าจะต้องเดินมาจนถึงปลายใบแล้วถึงจะกิน ต้องรอค่ะ รอชม <laughs> นั่นก็กอไผ่นะคะ มีอยู่3กอค่ะ ก็พอได้กิน แล้วก็ได้เอาต้นไว้ใช้สำหรับทำค้างให้ถั่วฝักยาวอะนะคะ วันนี้ก็คือจะพาเดินชมวิวนะคะ <laughs> ชมบรรยากาศจากบ้านเดินไปสวนนะคะ ก็จะให้ชมยาวๆไปนะคะ เพราะเช้านี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ฝนตกมา ก็เปียกไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาตกตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนน่ะนะคะ ใกล้ๆเที่ยงคืนน่ะ จนถึงเช้าตีสามตีสี่นะคะ อันนี้ก็กะประมาณเอานะคะ ว่าน่าจะตกจนถึงประมาณตีสี่น่าจะนะคะ เพราะว่า <laughs> รู้สึกขึ้นมาตอนตีห้านี่คือว่าหน้าบ้านมีแต่น้ำเจิ่งนองเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ แมงมุมมาทำรังขวางทางเดินนะคะ <laughs> ทำรังขวางทางเดินมองเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าเป็นตัวแมงมุมเนี่ย ไม่เห็นเนาะค่ะ เห็นแค่มีจุดดำๆเนาะเห็นแค่เป็นจุดดำๆแต่เนี่ยค่ะคือตัวแมงมุมค่ะ ก็ทำรังขวางทางเดินไว้ แล้วเราจะรอด พ้นจากเขาไหมเนี่ย <laughs> น่าจะพ้น ไม่ได้ใส่หมวกไอ้โม่งมาก็ไม่กล้าเดินละโดนอ่ะ เพราะบางครั้งก็อาจจะแพ้ หน้าตา บวมฉึ่งขึ้นมาได้ถ้าแพ้เขา นี่ค่ะประตูรั้วของเรา <laughs> ไม่มาตรฐานนะคะ ทำแค่พอกัน ไม่ให้หมาเข้าออกแต่เขาก็ยัง หาทางเข้าหาทางออกกันจนได้ เนี่ยค่ะเขาก็จะปีน ไปหาช่องว่างๆแถวตรงข้างรั้วตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ออกไป ข้างนอกออกไปที่สวนเรา ซึ่งก็ หมาบ้านเราเองค่ะตอนนี้ หมาที่อื่นจะไม่มีมาแล้วก็จะมีแต่หมาบ้านเราเองที่ จะปีนออกไป เดี๋ยวป้านอมปิดรั้วก่อน <laughs> หันเร็วเดี๋ยวเวียนหัวอีก ก็ ทางฝั่งนี้ก็ ยังมีงานตรงนั้นนะคะนั่น ถั่วตรงนั้นยัง ทำหญ้าไม่หมดนะคะ ก็พอดีฝนตกบ้างไม่ตกบ้างจน ดินแข็งนะคะก็ ทำได้ยังไม่หมดก็เหลืออยู่ตรงกลางอีก หย่อมนึงนั่นนะคะ ก็ น่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว ตรงนี้ก็ ร่องถั่วเก่าที่เรา <laughs> รื้อแล้วยังไม่ได้เก็บไม้ออกไปนะคะ เข้ามาให้ดูที่ร่องถั่วก่อน เมื่อวานนี้ก็คือว่าตัดสินใจว่ามาถากหญ้าเอาไว้ก่อนดินแข็งก็แค่ ถากให้หญ้าเขาหลุดออกมาก่อนหญ้าจะได้ตายนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กะว่าถ้าฝนตกแล้วก็จะมาทำโคนเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาดินเข้าโคน แต่ก็ ผิดแผนค่ะ <laughs> พอถากหญ้าเสร็จฝนก็ตกเลย ถากหญ้าลงไปแล้วฝนตกหญ้าก็ไม่ตายแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวถ้าพอมีแดดออกต้องเอาคาดมา เกลาๆเขาหน่อย เขาจะได้ตาย ไม่งั้น เขาก็จะยังอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหน ไกลๆนู่นก็สวนข้าวโพดเราค่ะ <laughs> ฝั่งนู้นนั่นก็ถั่วเราค่ะที่ถอนเสร็จไปแล้ว แล้วก็มีผักคะน้าที่น่าเสียใจมากๆ ปลูกแล้วดูสิคะเนี่ย เป็นเพี้ยหมดเลย น่าจะเป็นเพี้ยไฟนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีฟื้นฟูเขาขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวพาไปชมตะพาบน้อยของเรานะคะ เมื่อวานมาตอนเย็นนะคะ เดินออกมา รดน้ำมันหวาน ก็เลยเจอเขาอีกทีก็ยังอยู่ค่ะ เขายังคงอยู่ คงหนีไปไหนไม่ได้หรอก ปีนขึ้นมาไม่ได้กะละมังผสมปูนนะคะ อ่างผสมปูนนะคะ <laughs> ที่เราเอามาใส่น้ำ ก็สูงพอสมควรเขาคงปีนขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็นี่ค่ะร่องนี้ ก็ตั้งใจทำเอาไว้ เดี๋ยวจะปลูกมันหวานนะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยที่ยกร่องขึ้นมาเพราะว่า กลบหญ้าเอาไว้นะคะ เราถากหญ้าแล้วก็เอาหญ้ากลบไว้ในร่องเขา เพื่อที่เขาจะได้ย่อยยุ่ยเน่าสลายไปกลายเป็นปุ๋ยให้มันเราในครั้งต่อไปที่เราจะปลูกนะคะ แต่ก็ดูท่าทางเหมือนเขาจะไม่ตายสนิทค่ะ ก็เลยมีแตกออกมาบ้างเล็กน้อย มีแตกๆ จะเป็นขึ้นมาอีกฝนตกลงมาใส่นี่ก็น่าจะต้องมาดึงๆเขาออกหน่อยละค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะยิ่งกอใหญ่งามไปกันใหญ่นี่ค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ่อแล้ว มาดูตะพาบน้อยเรากันยังอยู่หรือเปล่า <laughs> อยู่ไหมอยู่ไหม น้ำก็เหลือน้อยค่ะ ตะพาบอยู่ก็เลยใส่น้ำไว้น้อยๆ ไม่ได้ปั๊มมาให้เต็มอ่าง อยู่ไหมเอ่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง อยู่นั่น อ๋อ คุณชัยยาแนะนำให้ เอาทรายมาไว้ให้เขามุดด้วย ประนอมยังไม่รู้จะไปหาทรายตรงไหนมาใส่เนี่ย <laughs> ต้องมีทรายมาใส่ไว้ในอ่างใช่ไหมคะ ให้เขามุดเล่น ก็คงจะต้องเป็นเอาทรายในสวนนี่แหละ ตรง ในสวนข้าวโพด มันจะมีทรายที่น้ำไหล ทรายให้ไปอยู่ ตรงช่วงท้ายๆของร่องนะคะ จะมีทรายเยอะ เดี๋ยว รอให้ดินแห้งสักนิด อันนี้นกเขาบินมา อ้าว บินหนีไปเลย จะให้เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม <laughs> นู่นบินไปเกาะที่ ต้นมะละกอซะแล้ว ไกลไปก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ กลับมาหาตะภาพน้อยเราดีกว่า แล้วเขากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะเอาอะไรให้เขากิน สงสัยต้องไปหาซื้ออาหารตะภาพแล้วเนี่ย ได้กินอะไรบ้างหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ตั้งแต่เอามาลงอ่างเนี่ย มามุมนี้มองไม่เห็นเลยมืด มาหลบมุมซะแล้ว โชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อย <laughs> เดี๋ยวที่แน่ๆต้องลองไปเซิร์ชหาดูข้อมูลก่อนว่า ตะภาพกินอะไรบ้าง เผื่อเขากินย่งกินหญ้าอะไรก็จะได้เอามาเลี้ยงก่อน เอามาให้ได้มีอะไรกินก่อน แล้วก็มี ลูกออส ก็เรียกลูกออสได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> น่าจะเป็นลูกของเขียดนะคะ เขาก็จะมาจากบ่อพักน้ำอะค่ะ ที่บ่อพักน้ำนี่จะเยอะมากเลยลูกออสแบบเนี้ย เพราะว่ามีเขียดอาศัยอยู่ที่นั่น เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ ก็เปิดน้ำ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ต่อสายไปที่ รดน้ำข้าวโพดอะนะคะ ก็จะเอา สายไปต่อ ที่บ่อพักน้ำนะคะ แล้วก็เปิดวาล์วให้น้ำไหลมาเรื่อยๆ จากบ่อพักน้ำ ลูกออสเขาก็เลยมาตามน้ำเลยค่ะ ก็เลยมาอยู่ในนี้เยอะแยะ ประนอมถ่ายคลิปยาวนิดนึงนะคะ จะเอาไป <laughs> ทำพรีเมียร์ค่ะ แต่ ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานส่งพี่ยูไว้ก่อน <laughs> เข้าไปหลังบ้านมา <laughs> เขาบอกว่า คลิป มีการดูแค่ช่วง เวลา1นาที <laughs> ช่วงระยะเวลา1นาทีกว่าๆนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่น่าเข้าไปดูเนาะหลังบ้านที่เราลึกๆที่เรารู้ พอเข้าไปดูแล้วท้อแท้หมดกำลังใจ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆกันไป ทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ แอบซ่อนอีกแล้ว หายไปไหนเลย บังอยู่ อ้าว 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 ผึ้งน้อยตกน้ำอีกแล้ว มาจากไหนนี่ถึงมาตกตรงนี้ไม่ไปตอมเกสรข้าวโพดเลย มาเล่นน้ำเลยตกน้ำ ภาพน้อยเราไปไหนแล้ว โอ้นู่นนู่นออกไปเดินเล่นอยู่นู่นอีกแล้ว สายหลบก่อน เขาอยู่โล่งๆเขาก็กลัวเนาะก็เลย หาที่แอบ แต่เขาก็โผล่ขึ้นมานะคะเขาว่ายน้ำว่ายๆไป เขาก็จะโผล่เอาจมูกขึ้นมา เหนือน้ำนิดนึงแล้วก็กลับลงไปใหม่ นกน่าจะพามาอีกสักตัวนะ น่าจะมาได้มาอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวเหงาแย่เลย ไม่รู้นกไปคาบมาจากไหนแล้วมาปล่อยแถวนี้ แต่ตัวเขาก็โตมากแล้วนะ นก คาบมายังไง มาถึงนี่แล้วมาปล่อยลงแถวนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันตะภาพน้อย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามารับชมให้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยค่ะ